สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ Mercedes-Benz C250 CDI ปี 2011 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนเดิมจากโรงงานเลยนะครับ 204 แรงม้าด้วยนะครับ จุดเด่นของคันนี้ก็คือการบริโภคน้ำมันนะครับ อยู่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ แรงด้วยแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ สีสันสวยมากนะครับ คันนี้เป็นสีเทาพิเศษนะครับ หรือเรียกภาษาไทยกันว่าสีเทานกพิราบนะครับ สีคันนี้อยู่ประมาณสัก 90%นะครับ รถโครงสร้างเดิมครับ รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน 100%ครับ ไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบ facelift แล้วนะครับ คันนี้จะเรียกกันว่าตาหมวยนะครับ ข้างในจะเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์สวยๆ แบบนี้ครับ ถัดมาครับกระจังด้านหน้าโครเมียมเงาๆครับ โลโก้ดาวสามแฉกตรงกลางใหญ่ๆ มาพร้อมกับดาวจมตรงฝากระโปรงครับ กันชนด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้ถึง 6 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยครับ นี่นะครับด้านหน้าตัวรถหล่อๆเลยนะครับ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคันนี้เป็นตัววองการ์ดท็อปสุดเลยนะครับ หายากมากในตลาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อและยางกันนะครับ ล้อนะครับก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ล้อวองการ์ดจะเป็นแบบนี้เลยขนาดขอบ 17 รัดทั่วยางปี 2025 ครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับ ช่วงล่างคันนี้อย่างดีเลยนะครับ firm มากๆ ไม่มีส่ายไม่มีโยนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดลองการขับให้ดูด้วยครับ ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ของ Blue Efficiency ครับ บ่งบอกว่าคันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วนะครับ สีสันด้านข้างก็สวยๆครับ เดินโครเมียมให้ทั้งคันครับ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวครับ ฟิล์มคันนี้ติดให้แล้วเรียบร้อย ทั้งคันเลยไม่มีร้อนอย่างแน่นอนนะครับ หลังคาก็สวยๆนะ ไม่มีซิดจางด่างครับ รถจอดในร่มตลอดเจ้าของเก่าดูรักษาดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังตัวรถกันต่อครับ ไฟท้ายครับก็เดิมจากโรงงานเป็น LED แบบนี้เลยนะครับกับโคมไฟคู่หลังสวยๆนะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ CDI บ่งบอกว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ โลโก้ Benz แล้วก็โลโก้ C250 อยู่ครบ ไม่เคยถูกแกะนะครับ สีสันด้านท้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้อีกถึง 4 ตำแหน่งครับ เดี๋ยวผมมาเปิดฝาท้ายกันให้ดูครับ เปิดมานะครับสักหลาดเดิมสวยงามแบบนี้ไม่มีฉีกขาดนะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ด้านล่างสักหลาดก็จะมียางอะไหล่คือมือแม่แรงอยู่ครบทั้งหมดนะครับ โครงสร้างเดิม 100%แน่นอนนะครับ คันนี้body สวยมากนะครับ ฝาท้ายครับก็เดิมเช่นกันครับ มาพร้อมกับไม้กั้นฉุกเฉิน ไฟในเก๋งติดครบหมดทุกดวงเลยครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันต่อครับ นี่นะครับในส่วนของภายในตัวรถนะครับ ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ตัวเบาะสวยๆเลยทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับ แผงข้างประตูเดิมสวยงามครับ เราสามารถปรับเบาะได้จากตรงข้างประตูเลยนะครับ ปุ่มอาจจะมีลอกบ้างตามการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะการเก็บให้ครับ ด้านข้างก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้ครับสวยๆครับ และระบบไฟฟ้าคันนี้นะครับใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับ โครงสร้างสวยเลยนะครับ ตัวน็อตไม่มีการไขนะครับ scuff plate Mercedes-Benz สวยงาม สติกเกอร์ WDD 204 ตรงกันในเล่มเลยนะครับ ในส่วนของตัวเพจครับ ตัวน็อตนะครับไม่มีการไขด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับหัวน็อตสวยๆครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันเลยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับเลขไมล์คันนี้ของเขาอยู่ที่ 160,000 กิโลนะครับกรอบเรือนไมล์วองการ์ดจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับกรอบเรือนไมล์สวยๆครับแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็สวยเดิมเช่นกันนะครับหน้าจอเดิมจากโรงงานครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับแล้วถัดลงมาครับช่องแอร์สวยงามไม่มีฟันหักฟันหลอครับเดินโครเมียมให้แบบนี้ครับหรูๆเลยครับถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มควบคุมวิทยุนะครับใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับปุ่มวิทยุไม่มีลอกนะครับแล้วคันนี้เป็นรถศูนย์ไทยครับฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาก็คือม่านหลังนะครับไฟฉุกเฉินมีมาให้นะครับแล้วก็ parking sensor ครับแล้วถัดลงมาอีกนะครับก็จะเป็นปุ่มปรับแอร์นะครับแอร์เป็นแบบ dual zone แยกอิสระซ้ายขวา2ฝั่งเลยนะครับโลโก้วองการ์ดมีมาให้นะครับด้านล่างก็จะมีที่ใส่ของที่เสียบ power outlet สปริงใช้งานได้ครับเกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ7 speed ครับหัวเกียร์สวยงามถุงเกียร์ไม่มีฉีกขาดมีโหมดการขับขี่2โหมดโหมด E กับโหมด S ครับด้านล่างอีกก็จะเป็นลูกกลิ้งเอาไว้ควบคุมหน้าจอตรงกลางนะครับแผ่นปิดที่วางแก้วมีมาให้ครับสามารถใส่แก้วน้ำได้2ใบครับที่เท้าแขนสวยงามเรียบเนียนด้านในมีที่ใส่ของให้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันนะครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัววองการ์ดครับ multifunction 2ฝั่งโลโก้ Benz ตรงกลางเงาๆนะครับหนังพวงมาลัยสวยงามได้ไม่มีฉีกขาดครับหนังยังสวยอยู่เลยนะครับแล้วคันนี้ก็จะมีก้าน cruise control ให้ด้วยครับด้านล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับด้านล่างสุดก็จะเป็นที่ปรับพวงมาลัยแบบไฟฟ้าครับและในส่วนเสา A เสา B นะครับก็สวยเลยนะครับเนียนๆตึงๆแบบนี้นะครับเสา A เสา B นะครับหลังคาเนียนตึงไม่มีหย่อนย้อยนะครับหลังคาสวยเดิมเช่นกันนะครับหลักๆภายในด้านหน้าก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังตัวรถกันต่อครับและในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับตัวเบาะก็เนียนๆแบบนี้นะครับเบาะสวยงามมากนะครับไม่มีฉีกขาดเลยนะครับสีขาวนวลเหมือนด้านหน้าครับ belt มีครบทุกจุดนะครับที่เท้าแขนมีมาให้นะครับมาพร้อมกับที่เก็บของแล้วก็ ที่วางแก้วนะครับผมมีมาให้ทั้งคันช่องแอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับกระเป๋าหนังจิงโจ้เนียนตึงนะครับม่านหลังเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ W204 นั่งหลังนี่คือนั่งสบายมากนะครับเบาะนิ่มๆครับขาเหยียดได้ตึงไม่อึดอัดครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์คันนี้กันต่อเลยครับนี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ OM 651 204 แรงม้าครับอัตราการบริโภคอย่างที่บอกไว้เลยว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตรสูงสุดนะครับประหยัดมากแล้วก็แรงมากเช่นกันนะครับห้องเครื่องแห้งๆไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับห้องเครื่องสวยเลยนะครับเอาไปคือพร้อมใช้งานต่อได้ทันทีครับเป็นอาร์คเดิมทุกจุดครับตัวน็อตสวยๆนะครับคานหน้าเดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับแผ่นกันความร้อนก็สวยเดิมนะครับรถคันนี้พร้อมใช้งานนะครับเอาไปคือขับขี่ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับคันนี้กันเลยครับไปครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาทดลองการขับ C250 W204 คันนี้กันก่อนเลยนะครับมาครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับไปเลยครับ204 ม้าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับดูครับอัตราต้นนะครับ80 90 100นะครับ110นะครับ120แล้วนะครับแรงมากครับและที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับอยู่ในเมืองก็ตกประมาณสัก 17-18 ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าวิ่งทางไกลครับอยู่ประมาณ 20 เลยนะครับ เครื่อง OM 651 นี้ไม่ธรรมดาครับ ทั้งแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ แล้วเสียงเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เสียงไม่ดังด้วยนะครับ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ แล้วยิ่งภายในครับเก็บเสียงค่อนข้างดีเลยครับ วิสัยทัศน์การมองนะครับของ C250 ขับขี่ง่ายครับ ไปครับ นี่ครับ ผมเหยียบคันเร่งปุ๊บรถ kick down ทีครับ 3 2 1 test เบรกครับ ถ้าเบรกก็ยังหนาๆนะครับ แล้วก็ได้ยางปี 2025 ครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับ ยางปีใหม่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจในช่วงล่างได้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ยูเทิร์นครับ เลี้ยวแบบคมๆเลยนะครับ ผมเข้าโค้งอยู่ประมาณสัก 40 นะครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ ข้างหน้าเป็นฝาท่อนะครับ เดี๋ยวลองวิ่งเข้ากันไปเลยนะครับ นี่นะครับฝาท่อ โอ้ช่วงล่างดีมากครับ แทบไม่รู้สึกนะครับ รถค่อนข้างนิ่มเลยครับ ขับขี่ดีครับ ไปครับ เร่งแซงเลยครับ แป๊บเดียวนะครับ ข้าม 110 ไปแล้วครับ เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งเลยนะครับสำหรับ C250 ครับ แล้วได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยครับ ยังไม่พอครับตัวท็อปอีกนะครับเอาวงการเลย ดูครับ ข้าม 120 ไปแล้วนะครับ ข้างหน้าโค้งต้องเบรกนะครับ 3 2 1 เบรกครับ เดินทางมาประมาณ100กว่านะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เบรกเอาอยู่แน่นอนครับ หลักๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปเรื่องของราคากันต่อเลยครับ ไปครับ
ในส่วนของราคานะครับคันนี้ครับผมขอขายอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ C250 W204 ปี 2011 เครื่องยนต์ดีเซลล้วน ตัววองการ์ดท็อปสุดหายากมากครับ สมัยป้ายแดงนี่ 4 ล้านเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 439,000 บาทแล้วเท่านั้นนะครับ คุ้มค่ามากๆครับสำหรับ W204 คันนี้ครับ แล้วราคานี้นะครับผมรวมส่งรวมโอนให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอฝาก C250 CDI คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ